ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ มันจะโยงไปที่จำนวนของบุคลากรทางการแพทย์ และก็โยงไปที่จำนวนของเตียงที่เหลือณวันนี้ผมบอกให้เลยว่ามันเกินกว่าคำว่าวิกฤตทุกคนคุณหมอก็สะท้อนมาเอาให้ชัดเรื่องนี้กันครับ คุณผู้ชมมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเยอะมากๆเราเห็นบุคลากรทางการแพทย์คุณหมอพี่ๆพยาบาลพี่ๆนักเทคนิคการแพทย์ทุกคนทุกฝ่ายที่อยู่ด่านหน้า มันไม่มีคำว่าทำงานหนักครับเพราะมันเกินกว่าคำนั้นไปนานมากแล้วมันแทบจะไม่มีนิยามแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมครับมีพี่ๆพยาบาล ภาพภาพนี้คงจำกันได้ที่พี่เขาใส่ชุด พี พี อี แล้วสุดท้ายเป็นลมอย่างที่เห็น ทุกคนต้องเข้าไปช่วย เรามีโอกาสพูดคุยกับพี่พยาบาลท่านนี้เสียด้วยซ้ำทีมข่าวของเราอันนี้ตัวอย่างตัวอย่างหนึ่ง แล้วคุณผู้ชมคงจำภาพภาพนี้ได้คลิปที่คุณหมอท่านถอดชุด พี พี อี ออกไป เสื้อที่ใส่เนี่ยเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลน้ำส้มเนี่ย เป็นรอยด่างๆเนี่ยคือเหงื่อนะครับ ข้างหลังเนี่ยเหงื่อเห็นไหมครับแล้วมาเขียนเอกสารต่อเซ็นเอกสารต่อดูข้อมูลประวัติคนไข้ก็ว่ากันไปตรวจเช็คต่างๆนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆภาพจริงไม่ได้อิงนิยายครับ มีอีกนะครับ ภาพของที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงราย บุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อสี่สิบเอ็ดคน สี่สิบเอ็ดคนนะครับเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดว่าพวกเขามีความเสี่ยงมากขนาดไหนในฐานะที่เป็นบุคลากรด่านหน้าและทำเพื่อพวกเรามาตลอดช่วงปีเศษเกือบเกือบสองปี ถามว่าหมดหรือยังยังครับลองดูต่อเรื่องเรื่องครับ มีโรงพยาบาลราชวิถี โรงพยาบาลราชวิถีผมเคยคุยกับท่านผู้อำนวยการตอนนี้ไอ้แผนก อี อาร์ หรือฉุกเฉินเนี่ยต่อไปที่ เริ่มออกมาต่อที่ตัวของลานจอดรถแล้ว หลังจากก่อนหน้าแผนกที่เป็นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับเป็นห้องเป็นเตียง ไอ ซี ยู เนี่ยเขาต่อไปที่ลานจอดรถอีกรอบหนึ่งดูฮะรถแบ็คโฮเห็นไหม เนี่ยต่อขึ้นมาเป็นหลังคาหลังคาอย่างนี้ แล้วป่าวันๆเนี่ยมีผู้ป่วยที่ไม่ใช่ป่วยโควิด สิบเก้า อย่างเดียวอุบัติเหตุบ้างคนตั้งครรภ์บ้างเตรียมคลอดลูกบ้างเทมาที่นี่อย่างเดียวที่โรงพยาบาลราชวิถีครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆหรือ ขยับไปดูอีกหน่อยก็ได้ครับ อย่างเช่นโพสต์นี้ของคุณหมอ โพสต์ของคุณหมอมานพ อยู่ที่ศิริราชบอกเตียงตอนนี้มีเรื่องปลีกย่อยที่พัวพันอีกมากมายคนนอกนึกไม่ถึงมีคนไข้โควิดและไม่ใช่โควิดในห้องฉุกเฉินใส่ท่อช่วยหายใจ สี่ถึงห้า รายหาเตียงไม่ได้ ปล่อยให้เป็นแบบนี้ในไม่ช้าทุกคนจะกลายเป็นคนไข้โควิด สิบเก้า แล้วคนไข้กลับบ้านก็พบว่าทางบ้านนั้นติดเชื้อเห็นไหมครับหรือกระทั่งอันนี้หอผู้ป่วยหกวอร์ด ไอ ซี ยู สามวอร์ดรวมเป็นเก้าวอร์ด แล้วอีกสิบวอร์ดเป็นอาการอื่นๆโรคอื่นๆรวมอยู่ที่ศิริราช นี่คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นครับนำมาสู่แคมเปญนี้นะครับ ร่วมกันติดโบดำสวมชุดดำกลุ่มของคุณหมอไม่ทนบุคลากรทางการแพทย์ที่เขาทนไม่ไหวเขาต้องการข้อเสนอสำคัญก็คือการใช้วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อย่างโมเดอร์นาหรือว่าไฟเซอร์เป็นวัคซีนหลักฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์เป็นเรื่องด่วนที่สุดที่ต้องการมากที่สุด นี่คือข้อเรียกร้องทั้งหมดแล้วอย่าไปดูนะครับห้าเรียกร้องหลักๆแบบนี้ทีนี้จุดหนึ่งไปดูต่อได้เลยครับ ความสำคัญในเรื่องของเตียงผมเอาเรื่องเตียงก่อน เรื่องเตียงมันเป็นแบบนี้ ตอนที่สัก สองสาม สัปดาห์ที่แล้วผมไปคุยกับคุณหมอ คุณหมอสมศักดิ์อัครศิลป์วันนี้เนี่ยคุณผู้ชมดูเตียงนะครับเตียงถ้าแบ่งเป็นหน่วยงานรัฐสีเขียวสีเหลืองสีแดงเหลืออีกไม่มาเท่าไหร่สัก สองสาม พันเตียงได้ประมาณเท่านี้เองส่วนด้านล่างโดยสรุปเตียงเอกชนเหลือประมาณสัก สามสี่ พันเตียงทั้งสามสีนะครับดูต่อได้เลยครับ จุดหนึ่งก็คือว่าคุณผู้ชมดูข้อมูลชุดนี้ครับ คุณหมอเนี่ยบอกกับผมว่าถ้าย้อนกลับไปสามสิบวันที่ผ่านมาเอาแค่ต้นเดือนมิถุนายน ตอนนั้นมีผู้ป่วยครองเตียงนะครับครองเตียงคือไปป่วยนอนอยู่บนเตียงเนี่ยสองหมื่นเตียง สองหมื่น คน วันนี้นับจนถึงวันที่หกน้ำวานนี้ เพิ่มมาอีก หนึ่งหมื่น คน หนึ่งหมื่น เตียงในพื้นที่กรุงเทพปริมณฑล กลายเป็น สามหมื่น เตียง ใน สามหมื่น เตียงนี้เพิ่มมา หนึ่งหมื่น เตียงใช่ไหมครับ ใน หนึ่งหมื่น เตียงเนี่ยมีคนที่ใช้เครื่องช่วยหายใจ ประมาณประมาณสี่ร้อยราย แล้วใช้เตียงสีแดงคือเป็นเตียง ไอ ซี ยู ประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย เตียงได้ ถามว่ายังเพิ่มได้ไหมเพิ่มได้ครับที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรามาธิบดีมทบสิบเอ็ด แต่คนไม่มีครับบุคลากรทางการแพทย์ไม่มีจริงๆ ทีนี้เรื่องสำคัญมันอยู่ที่นี่ครับ ภาพรวมของคุณหมอที่เกิดขึ้นณตอนนี้เนี่ยอยากให้ดู บุคลากรทางการแพทย์ในพื้นที่กรุงเทพมหานครด่านหน้าและก็หลังบ้านด้วยเนี่ยนะครับทั้งรัฐเอกชนเนี่ยนะ ประมาณสักหลักแสนรายประมาณแสนคนได้แต่เฉพาะด่านหน้าที่อยู่หลักประมาณสักหมื่นรายรวมทั้งรัฐทั้งเอกชนแล้วนะครับ เขาทำอะไรบ้างอยู่ทั้งแผนกฉุกเฉินอายุรกรรมเฉพาะทางและตรวจโควิด สิบเก้า ไปด้วยเช่นเดียวกัน อย่างเช่นราชวิถีที่ยกตัวอย่างไปเห็นไหมแผนกฉุกเฉินรองรับอุบัติเหตุเวลาคนก็มาหาเนี่ยปรากฏมีบางรายนะครับตรวจโควิดเสร็จเรียบร้อยตอนแรกไม่เจอครับหรือปกปิดอาการบ้างสุดท้ายกลายเป็นเจอเชื้อโควิด สิบเก้า คุณหมอก็ติดโควิดเสี่ยงไปด้วยเช่นเดียวกัน ผมอยากให้คุณผู้ชมฟังข้อมูลชุดนี้ว่าณวันนี้ทำไมและทำไมคุณหมอเขาถึงต้องการวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ไม่มีอย่างอื่นแล้วครับวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เท่านั้นโมเดอร์นาไฟเซอร์ก็ได้ที่เข้ามาจากสหรัฐเนี่ยอยากให้ฟังว่าคุณหมอสมศักดิ์ไปตรวจเยี่ยมลูกน้องทุกโรงพยาบาลสังกัดกรมการแพทย์ นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาจากหัวจิตหัวใจของพวกเขาลองฟังบางช่วงครับ
โดยส่วนตัวตามข่าวมาทราบแล้วว่าตอนนี้ก็มีมติชัดเจนแล้ว
ใช่ครับ
ว่าให้วัคซีนกระตุ้นกับบุคลากรหน้างานก่อน
ครับ ครับ
ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องที่ดีมาก
อืม
นะครับ เพราะว่าเราก็รู้ว่าสองเข็มของซีโนแวคนี่พอสัก สามสี่ เดือนนี่มันอาจจะลง
อืม ครับ
ถ้ามีการกระตุ้นน้องๆได้เขาก็จะปลอดภัย
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นอันที่ต้องขอบคุณทั้งอาจารย์ผู้บริหารทุกคนที่สนับสนุนเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ก็ตรงไปตรงมาถ้าหมอพยาบาลติดหมดใครจะมาดูคนไข้
อืม ฮะฮะ ฮะ อืม
นะครับ แล้วก็ต้องเรียนตรงๆว่าที่ไปเยี่ยมเนี่ยเกือบทุกโรงละ
อืม
ของ ของในกรมเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ติดโควิด กลายเป็นว่าขยายเตียงทำงานเพิ่มสองเท่า
อ่า
แต่คนน้อยลงไป
อ่า
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะแบกต่อไม่ไหว
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนช่วยกันเนี่ยไอกระบวนการ Home Isolation หรือ Community Isolation มาแบ่งเบาภาระอันนี้
อื มอืม อืม
ว่าไม่ต้องดูทั้งหมด เดี๋ยวมีกระบวนการใช้ telemed ใช้อะไรไปดู
อืม
แต่ถ้ามีกระบวนการมาเสริมกำลังใจเขา
อืม
ให้คนหน้างานเขาอยู่ได้
อืม
ให้คนหน้างานเขารู้สึกว่า เออ ทุกคนคิดถึงเขาเนาะ
อืม
เขายังแบบเขาอยากช่วยทำอะฮะ
อืม
ไปเยี่ยมที่ยืนยันเลย ไม่มีใครบอกท่านอธิบดีไม่ไหว
เออ
บอกไหวค่ะ เดี๋ยวช่วย
เออ
เดี๋ยวทำอย่างนี้มัน
เออ
มันทำให้เราแบบ เราคิดงานต่อได้ครับ
อืม นี่ครับคุณหมอสมศักดิ์เกือบร้องไห้เนี่ยวันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เหนื่อยจริงๆนะครับขอวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่เขาต้องการเถอะนี่คือสิ่งที่เขาฝากบอกกันมานะครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ